กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้มีตัวละครใหม่เข้ามา1ตัวนะครับผมแต่ไม่ได้เป็นตัวในอีเวนต์เนาะเพราะว่าตัวในอีเวนต์ยังเป็นตัวละครเก่าที่กลับมาให้หาใหม่นะครับผมนั่นก็คือน้องอีโวพริลกับพริลในตำนานนั่นเองส่วนตัวละครใหม่ของเรานะครับผมเราจะได้จากการ ล็อกอินประจำวันนะครับผมก็คือตัวละครแจกฟรีนั่นเองเนาะยินดีต้อนรับน้องคามิลนะครับผมเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนในเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนี้แล้วน้องก็จะได้มาในวันที่2นะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นน้องเนาะเราก็ไปดูความสามารถของน้องกันก่อนเลยดีกว่านะครับความสามารถของน้องคามิลนั้นนะครับผมก็คือ เมื่อนะครับผมเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็จะไม่อ่านเนาะอ่านตอนนี้นะครับผมเพิ่มอัตราการควบคุมลูกเต๋านะครับผม 53% เนาะเมื่อใช้เทมคุกกี้บวกเพิ่มอีก 10% นะครับผมเมื่อเราตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราโดยตรงนะครับผมมีโอกาส 90% ที่จะดูดสีช่องหน้าหลังนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส 55% ที่จะกักขังฟองสบู่ส่วนอีกหนึ่งความสามารถของน้องนะครับผมก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส 100% เลยเหรอที่จะยกเว้นค่าผ่านทางแต่ยกเว้นได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส 60% ที่จะจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานแล้วก็ทาสีเป็นเวลา2 turn แค่นี้ อ๋ออย่าลืมนะครับผมว่าน้อง Evo Camille นั้นเป็นตัวละครแจกฟรีเนาะ มีความสามารถให้ได้เล่นก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับ แต่ไหนๆก็เอาความสามารถดูสีช่องหน้าหลังมาให้แล้วอ่ะก็เอาความสามารถเดิมอย่างน้องอย่างเช่น ก่อสร้างแล้วก็แลนผุดไม่ได้หรอ ไม่ได้แล้วนะครับผมเราไม่สามารถแก้อะไรได้แล้วเพราะว่าน้องมาแล้วครับส่วนอีเวนต์ของเรานะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์การหาพริวเนาะพริวก็ตามหาเหมือนปกติเลยนะครับผมก็คือหาแมวความสุขนะครับผม5ตัวเนาะแล้วก็หาหนูแฮมสเตอร์ตกใจนะครับผม1ตัวไอ้ที่น่ากลัวก็คือหนูแฮมสเตอร์ตกใจนี่แหละซึ่งเราสามารถนะครับผมหาได้จากการสะสมนะครับผมเงาของแฮมสเตอร์เราทั้งหมด5เงาด้วยกันส่วนแมวมีความสุขเอ้ยเดี๋ยวนะก่อนนะแมวเหรอ คอกับอกน้องหายไปไหนอ่ะ มัน แปลกๆนะครับผมแมวมีความสุขนะครับผมก็จะหาได้จากการสะสมป้า A บวกนะครับผมทั้งหมด2ใบเนาะแล้วก็อาหารแมวนะครับผม2อันแล้วก็ของเล่นของแมวนะครับผมหมายเลข1เนาะ2อันของเล่นของแมวหมายเลข2นะครับผมอีก2อันซึ่งอันเนี้ยแมวไม่เล่นนะครับผมอย่าซื้อมาให้แมวนะ แมวมันจะชอบเล่นอันนี้มากกว่านะครับผมให้ซื้ออันนี้เนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมส่วนใครนะครับผมที่มี Evo พริลอยู่แล้วหรือว่าหาได้ในอีเวนต์นี้นะครับผมก็จะได้รับตั๋วแลกเปลี่ยนสุ่มเครื่องรางซูเปอร์1ใน 25 ไปเลย อันนี้คืออะไรอะ ทำภารกิจเหรอ เดี๋ยวว่าไปแลกได้เลย ไม่มีนะครับผมอันนี้อีเวนต์พิเศษอะไรเนี่ยตรุษจีนตั๋วแลกเปลี่ยนได้จากการซื้อเท่านั้นนะครับผมเราจะไม่สน เพราะว่าเราไม่ซื้อ อ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแค่นี้เหรอ แล้ว costume ของน้องล่ะ ลุงแอบเห็นเขาเอา costume มาขายด้วย แต่ที่แลก costume อยู่ไหน อ๋อ costume มันไม่ต้องแลกนี่หว่ามันซื้อมาแล้วและได้เลยนะครับผมสำหรับ costume ของน้องพริวนะครับผมความสามารถก็คือ มันมีอยู่แล้วนี่ อ๋อความสามารถใหม่นะครับผม เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองหรือว่าก่อสร้างโดยตรงนะครับผมมีโอกาส 45% ที่จะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเติมในพื้นที่ว่างเปล่าใกล้ๆนะครับผม เมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง เอ้า เดี๋ยวนะ ชุดเดิมนี่ว่า ก็ความสามารถเดิมอะใช่ปะ เออ ความสามารถเดิม แล้วมันแตกต่างกันไงอะ ฮาโลวีนเหรอ กับอะไร กับ แตกต่างกันเลยเนาะลุงน่าจะแยกไม่ออกเองแหละลุงขอโทษนะครับ อีเวนต์นี้ก็มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์ตรุษจีนของเราเนาะถึงแม้ตัวละครจะไม่ปังนะครับผมแต่รอดูจี้ได้เลยนะครับผมว่าจี้ตรุษจีนของเรานั้นจะเป็นจี้ที่น่าค้นหาหรือไม่สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้เนาะในภาวะดิถีขึ้นตรุษจีนใหม่ทั้งทีนะครับผมลุงก็ขออวยพรให้ซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮั่วไช้นะครับผมมีเงินได้เงินมีทองได้ทองเนาะโอเคนะ ไปแล้วครับผม ใจเจียนบ๊ายบาย